สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการอยู่อย่างต้นทุนต่ำแต่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ โดยผมนะครับจะขอยกตัวอย่างจากครอบครัวของผม ซึ่งก็คือยายคุณยายนั่นเอง ยายของผมนะครับเป็นคนต่างจังหวัด อาศัยอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา โดยยายนะครับมีไร่อ้อยและไร่ข้าวโพด โดยในไร่นะครับก็มีสระน้ำ ซึ่งในสระน้ำเนี่ยมีการเลี้ยงปลานิลและหอยขม ดังนั้นถ้าครอบครัวของผมนะครับต้องการที่จะทานปลาหรือหอย ก็ไม่ต้องซื้อก็ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนไกลเลยครับ เพียงแค่จับสัตว์ในสระน้ำก็สามารถทานได้เลย เป็นการประหยัดเงินแบบสุดๆไปเลยล่ะครับ และรอบๆบ้านของยายของผม ก็ยังยายนั้นได้ปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ยายผมเป็นคนเคี้ยวหมาก ที่บ้านของยายนั้นจึงมีทั้งต้นหมากและใบพลู และชุมชนที่ยายอยู่นั้นเป็นชุมชนเก่าแก่ ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยก็เป็นคนเคี้ยวหมากเช่นกัน ยายของผมเนี่ยก็เลยขายทั้งหมากสดและหมากแห้ง รวมถึงใบพลูด้วย เป็นหาเป็นการหารายได้แบบไม่มีต้นทุนเลยล่ะครับ นั่นแหละครับก็เป็นการยกตัวอย่างการอยู่ โดยมีต้นทุนต่ำแต่มีประสิทธิภาพสูง โดยยกตัวอย่างจากครอบครัวของผมเอง ดังนั้นวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ